ครับน้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างยังไม่มากันเลยนะ โอ้ว่าจะ ได้ก่อน
จะเป็นอะไรก่อน อ้าวมีพี่อยาก
มีคือ หมด มาใส่ข้อ
เงียบอะ
ฮะ ไม่ก่อน ฮะ
มีปะ
ไม่ป่ะ
มีปะ
ไม่ป่ะ สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับอยู่กับผมช่องแบกเป้ล่าผีนะครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเนี่ยไป หาน้องดาวยิ้มน้องจันสว่างกันนะครับพี่พี่ครับเนาะ เรื่องราวระหว่างทางที่ผมเดินทางไปเนี่ยจะเจออะไรบ้างเดี๋ยวจะค่อยอัปเดตให้ทุกๆคนเนี่ยได้ดูกันเป็นระยะระยะนะครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเรารีบเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้พี่พี เอฟ ซี ครับผมเนี่ยได้มาถึงแล้วนะครับ กับภาพบรรยากาศที่สดใสมากๆเลยนะครับ นะ รู้สึกว่าน้ำเนี่ยจะลดลงนะครับ นะ น้ำเนี่ยมาไวแล้วก็กลับไวมากๆเลย แล้วก็ขยะหมุนไฟที่ เป็นกิ่งหมกกิ่งไม้พวกนี้เนี่ย คราวที่แล้วผมได้มาจัดการนะ ตอนนี้มันมากะมากองกันไว้อยู่ตรงนี้นะครับพี่ เอฟ ซี นะ นี่ ไม่รู้ว่าน้องดาวยิ้มอยู่กันหรือเปล่า นะ นี่เลย เออก็ดีว่า พอนอนเลยเนี่ยทีนี้ เพราะว่าเราได้ยินเสียงน้ำไหลผ่าน ทำให้บรรยากาศ ง่วงนอนมากเลย นี่นะครับพี่ แต่ดีดี ท้องฟ้า โอ้ ดีมาก โอเค ขอตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นก่อน ครับน้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สว่างยังไม่มากันเลยนะ ไม่รู้พวกเขาจะออกมาหรือเปล่า นะครับ เราดูอยู่ตรงนี้นะ มากันแล้ว มากันแล้ว โอ้กว่าจะออกมานานมากๆเลย ไม่หรอ
สวัสดี ขอบคุณโอ้โห เนี่ย
ว่าตู้กันยังชัว
เอ๊ะสวัสดีเนี่ยกูสิ ที่บอก เนี่ยกูสิ โอ้โห ที่ก็ตีบอก ถ้าผมว่า
ได้ก่อน นี่ออกไป ว่าจะมีบ่ นี่มอจะมีก่อน
ฮะ
นี่มอจะมีว่า มอละบา
ฮะเอาไปวิ
มีเลย
你这样嘛？你听着吗？
หรอ ต้องมันเอียงออกมา อะไรวะเนี่ย แบกอ่ะ นักตุจีเดี๋ยวมันยินแหละ
ที่เลมาเอาไป
เฮ้ยจะมา เดินตุจีหลบเลยป่ะเลย อืม
阿米二这一呀，
มือดีบ่าหม้อทำเลยบ่
别把这来，
อืมบ่เลย
来了平安水个。
นุ้ย这个嘛，
啊？
这个嘛，
来排队，
还不干嘞？
没，我那边真的是什么？
没有啊？
对，对呀，到这个包包，
听起来了吗？
没。
听起来了一样了，
还会去吹着地图，
慢慢来。
听吗？
嗯，最近这个人。
哎呀，我不老婆，去，我跟你说，
慢慢来。
哎呀，我不要了嘛，
ที่
嗯，
ที่ไปดู嘛？
没，我要不要去就去呗，你说的。
没有啊。嗯。还为这个来听呀？
嗯，
你那头发我修这个，
就可以。
没么话，
啊？
没么话，
我大地嘛哈，我你要对嘛？啊，这么个反正没就好。
没有啊？
没。
你过了你要钱吗？那你不对了不来嘛？没来话。
那你热的嘛？
你把卡要二一吧。嗯，说什么？我咋过吧？เขาไม่หิวแต่ผมหิวนะหิวข้าวมากแม่ก็แม่ยังมาทางก็ไม่
แม่หนูชูเคลียร์
กูชุกเลย
然后没回来。
他没为的吧？也没啥米，你挂的包的，你挂的包嘛？
啊，咪咪呀！
没事。
<laughs>
เดี๋ยวบอกอ่ะ
อ๋อมีแล้ว
ปุ้ม เนี่ยนี่ แต่ละบ้านนั่นหนักบุ้งปุ้งหมด ไม่ก็ อ่ะ เออ เดี๋ยวจะตั้งกล้องตรงไหนดีเนี่ย
มาก็พูด มาพูดเลย
เออ
อ๋อเดี๋ยวที่เขาก็
เออ
นะ พูดดีก็
เออ
จะไป
เดินมาเดี๋ยวไปหรอ
เออ
เนี่ย
Never.
ได้ได้
Right.
ตัว
มา
มีบ่ล่ะ
มันจะบอก
เลิกเกละบะ
จะฟังนะเจ๊
เออ เออเกละบะเกละบะ เกละบะเกละบะเกละบะพอแล้วผม ชื่ออะไรจะกว่าดีกว่า มาใส่ข้อ
เงียบอะ
ฮะ
ยาบะ
แล้วไม่ถ้าว่าทำเป็นรูปมา เอง
มันจะพอเยอะ
นะครับมา เอาเดี๋ยวตู้พอดี ไม่กะ ฮะ
ไม่บะ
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 แต่ตู้พอดีเนอะนะก็เลย แล้วที่กว่าย้อนมีวิหรือเปล่าวะ
น้องมีเวลา
<laughs>
แต่เด็กกี่อ้อยเชียก็
อ่า
เด็กกี่อ้อยไม่เชียก็
เดี๋ยวที่ย่าไปเดี๋ยวมั่วแต่มีก็ได้
น้องมีเวลา
เอามีวิหรือว่ามีบู
อ้อมีเบก็อ้อมีเวีย อ้อมีมันไหน
เอามีน้องมีดีป่ะอยู่มั่วทำมี
อ๋ออ๋อทำมีมันไหน
เออ นั่นที่เขามา
แล้วก็อ้อแล้วแวะอีกก็ไปกันเลยอีชาโลนี่เลย
ไม่ก็
เ
เออเออเออ เนี่ยพอดี
เบื่อที่บ้านเลยนะบ้านน่ะเจ๋งเนาะ
ฮะ
บ้านน่ะเจ๋ง
ผมไม่โดนนะเขาไม่พอใจนะ ยังไงแก้ละบ้า
แหวะ
บ้ามาครับ
เนี่ยเนี่ยบ้านน่ะเจ๋งเนาะ
เดี๋ยวเย่บ้าบ้าเนี่ยแกได้บ้าใครอ่ะเย่บ้าบ้าเราเว้ย
บ้าใคร บ้าใครแล้วบ้าใคร
เย่กี้เราก็เย่กี้เราอย่ามั่วสามีป่ะทุกคนนะผมคิดว่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะเพราะว่าผมหิวข้าวมากๆเลย นี่กลับแล้วรู้สึกว่า ผมหิวข้าวกระทันหันหรือเปล่า อ่ะก็ แล้วขอลาทุกคนตรงนี้กันก่อนนะเอาไว้พบกันใหม่นะครับพี่ เอฟ ซี ครับเออมามาใจ เออเออเออ เออ